เมนูตอนเที่ยงนะคะ ยำสาหร่ายเม็ดองุ่นค่ะ ไม่มีกุ้งสดก็ใช้หมูค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ การทานยำสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ย เราจะไม่เอาน้ำยำเข้าไปราดนะคะ เราจะตักเป็นคำๆค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตัวสาหร่ายฝ่อไปได้นะคะ เราจะตักเขาขึ้นมาเป็นคำๆแล้วก็ราดน้ำยำค่ะ